ได้ทั้งหมด ว้าวเดี๋ยวมาดูแม่กันบ้างว่าแม่จะได้กี่ตัว ที่นี่ที่ไหนคะ ตุ๊กตุ๊กตู้คีบค่ะที่เขาบอกว่าทำอะไรนะ
ที่สะสมแต้ม
ที่สะสมแต้มอย่างนี้อุ้ยอันนี้ตัวใหญ่เลยอ่ะแล้ว สะสมแต้มนี่นี่เขามีรายละเอียด อยู่อย่างนี้นะคะ
น่ารักจัง
แค่แบร์อย่างนี้คือกี่แต้มอะคะ
อ๋อแคร์แบร์ใช่ไหมคะแคร์แบร์นี่จะ66ค่ะ
ค่ะ 66แต้มอ๋อโอเค ลองเลยไหมคะ66แต้ม โอ้ยอย่างนี้เราต้องแลกเท่าไหร่ดีนะเราถึงจะ 1,000 บาทเลยเหรอคะโอ้ว้าวเดี๋ยวดูก่อนว่ามีตุ๊กตาอะไรบ้าง <laughs> มีตัวเล็กด้วยอ่ะ ได้เสียงเซียมซีหนึ่ง วันนี้เราจะมาแข่งกันนะตู้สะสมอันนี้นะคะ ว่าใครจะได้เยอะกว่ากันนะวันนี้นะ แข่งกันนะ โอเค อ้าวค่ะตามนั้นใช่ไหมคะค่ะโอเค เริ่มเลยเหรอคะว้าวเอาแล้ว อุ้ยหมดเวลาแล้วเหรอ
ลูกต้องเล็งก่อนนะ คีบไม่คีบตรงไอ้ถ้าหนูจะคีบตรงนี้ก็คีบตรงนี้มันไปเลยแต่ถ้าจะคีบหัวก็คีบหัวไปเลยลูก
โอเคลองแล้วหนึ่ง
เอาไม้ไปตรงนี้เพราะเวลามันน้อยลูก
อ๋อเวลาน้อยโอเค
เล็งก่อนค่ะเดี๋ยวค่ะ
ตัวแรกไปแล้ว หัวมาเลยจ้าคิดให้โดนหัวเลยจ้า เอ้ยทีเดียวสองตัวเลยอะ <laughs> หมดตู้เลยนะจ้าวันนี้ <laughs> อุ้ยไกลแล้วไกลแล้วตัวนั้นเกือบแล้วซอมบี้มาหาฉันเร็ว ว้าวลงไปอีกหนึ่งจ้ะ เอ้ยมาแล้ว ว้าว กลับมาฝั่งนี้ค่ะได้ไปหลายตัวแล้วนะ เอ้ยมาจ้า มารัวๆเอ้ยสองอันเลยเหรอเอ้ยลงไปอีกหนึ่ง เอ้ยเอาจนได้ลงไปอีกหนึ่ง นี่ เอ้ย มารัวๆนั่นไง ไปจ้า ได้ทั้งหมด18ตัว ว้าวเดี๋ยวมาดูแม่กันบ้างว่าแม่จะได้กี่ตัว
ตามแม่มาเก็บแต้ม
จ้าแม่นะ หุยไวมากเลยอ่ะ เอ้ยอุ้ยไม่ลงอ่ะ อุ้ย <laughs> ยังไม่ทันอะไรเลยจ้าหมดแล้วจ้า หนึ่งตัว อุ้ย อุ้ย โอ้โห ไวมากค่ะดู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  <laughs> แม่ยังได้น้อยอยู่เลยยังไม่ถึง10ตัวเลยอะเจ๊
ถึงแล้วแม่เคยไปลองก่อนหรือเปล่า
เอ้ย ใช่ ว้ายขอกลับมาที่ฝั่งนี้ดีกว่า
ตัวสี ก็แรกไปมันในระบบ
โอเค
แม่ที่พี่ถึงจะได้ตุ๊กตาเพิ่มนะ นี่เลย
โอเค
ตัวนี้แต่มันจะมุนมันจะโมเลกุลเลย
คีบรัวๆ
ถ้าใครมันคีบได้
ผลออกมาแล้วค่ะว่าเคสได้ทั้งหมด18ตัวแล้วแม่ได้17ตัว <laughs> รอบนี้เด็กชนะไป <laughs> ถ้าใครชอบนะมาเล่นที่นี่นะสนุกดีอะค่ะคีบได้รัวๆเลยอะวันนี้เราคีบไปทั้งหมด 1,000 บาทจ้า แล้วก็สะสมแต้มไว้เหรอคะแล้วก็ค่อยมา วันหลังเนาะค่อยมาสะสมอีกทีนึงนะคะตอนนี้ได้30แต้มแล้วเหลืออีกครึ่งนึงนะเราจะได้ตุ๊กตานะคะ โอเค
ชอบกดไลค์กดแชร์กด subscribe ที่เป็นกำลังใจให้นะคะ
บ๊ายบายสรุปว่าวันนี้ได้กลับบ้าน2ตัวค่ะจากการที่เล่นตู้นี้นะเราแลกอันนี้ได้มาตัวหนึ่งแล้วก็อันนี้ที่ไปอีกที่ข้างๆตรงนี้ได้อีก2เหรียญมาอีกตัวหนึ่ง จ้าบ๊ายบาย โอ้ยแค่แบเยอะมากเลยอ่ะ ว้าย